ช่วงที่สอง
เรื่องนี้ไปดูขึ้นเป็นต้นผลเป็นอะไรไปดู
ที่กลางนานะหลังโรงพยาบาลนะเจอพอดีเลยอะไรแขวนเต็มกอไผ่หมดก็เลยลงไปดู
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง เฮ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยให้มาดูสุสานอะไรเนี่ยโอ้โห เฮ้ยอะไรเนี่ยซากสัตว์ถูกแขวนไว้บูชายัญที่ต้นไม้ นี่ต้องเป็นสัตว์อะไรสักอย่างแน่ๆเลยเฮ้ยโอ้โหแล้วทำไมสัตว์พวกนี้มันถึงมีสีสันสดใสซะเหลือเกินมันตัวอะไรกันเนี่ย ลิงลิงลิงอ๋อลิงเจ๊กเจ๊กกันเหรอไม่ใช่ลิงเจ๊กเจ๊กเอาแล้วอะไรอ่ะกางเกงลิงเนี่ยแหละกางเกงลิงโอ้โหคุณพระคุณเจ้า มันอะไรกันดิ
ก็มีนี่ก็มีนั่นก็มี
ฮะ อ๋อมันมีโจรโรคจิตครับ
นู่นก็มี
มันเที่ยวไปขโมยชุดชั้นในของชาวบ้านแถวนี้เอามาทำอะไรก็ไม่รู้ครับแต่พอมันเสร็จกิจของมันมันก็เอามาแขวนไว้ดูสิมันเยอะขนาดเนี้ยโอ้โห
ดูที่เนี่ย ตัวไหนวะนะ แถวหมด ตัวไหนวะนะ
ใครไปใครมานะตอนแรกก็หลอนนึกว่าเป็นซากศพอะไรต่ออะไรที่น่ากลัว
โห
สุดท้ายเป็นซากชุดชั้นในโอ้ยทุเรศจริงๆอ่ะ เดือดร้อนเจ้าหน้าที่ต้องมาเด็ดมักกะลีผลแห่มาตั้งหลายคนเพราะแกสัปดนสิ้นดีไม่เคยพบเคยเห็นคนที่เป็นแบบนี้ทำชั่วแบบผีๆคนพันนี้แปลกจริงๆ แปลกมากๆ แปลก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  แปลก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  แปลกแปลกเนี่ย ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ชุดชั้นในแขวนเต็มหมดเลยมีหลายยี่ห้อแล้วของดีๆกันนั้นสงสัยจะเป็นโรคจิตเคยหายเรื่อยเลยแถวหมู่ห้าหมู่อะไรก็หายข้างบ้านก็เคยหายเคยหายสองครั้งแล้วเนี่ยข้างบ้านแจ้งเทศบาลไปแล้วติดตามหาต้นตอมัน
ไม่รู้จะพูดอะไรดีใครรู้ส่ง ดี เอ็ม มาบอกที
ขอขอบคุณคุณรังสรรค์ใจเสนจังหวัดกำแพงเพชรเรื่องชุดชั้นในเต็มต้นไม้
เรื่องนี้ไปดูเด็กปั้นไม่ใช่ปั้นปึงแต่เป็นปั้นปังยังไงไปดู
ค่ะ ชื่อธนิสราอาลีสารพีนะคะ น้องได้ไปวัด น้องก็เอาขนมปังมา
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง อ้าวหนูทำอะไรอะลูกให้อาหารปลาค่ะ เอาให้อาหารปลาก็โยนไปสิคะ อ้าวอ้าวไหนบอกจะให้อะทำไมมาบี้เล่นเงี้ยลูกฮะ หนูไม่ได้บี้ค่ะหนูกำลัง cooking ค่ะฮะ cooking ทำอาหารเนี่ยนะให้อาหารปลาแค่โยนไปก็จบแล้วจะมาคุกกง cooking อะไรเนี่ยฮะก็เพราะลุงคิดแบบนี้ไงปลาถึงได้กินแต่ของเดิมๆน่าเบื่อแต่หนูอ่ะให้กินแบบ create สร้างสรรค์ นี่นี่ลุงดูลุงดูหนูเอาขนมปังทำเบอร์เกอร์นี่ด้วยการบี้มันแล้วก็เอาอาหารเม็ดเนี่ยมาเป็นไส้นี่แล้วก็บี้ใส่ไส้ไปแล้วก็ปิดแบบเบอร์เกอร์ฮ่าฮ่าและหนูก็ให้ปลาแล้วปลาก็ อร่อย เอาแล้วแล้วเร็วเร็วอ่า ลายต่อไปเตรียมตัวนะ โอ้โห หนูคนนี้สุดยอดจริงๆอะรู้จักคิดถึงหัวอกปลาว่าปลาเนี่ยนะมันกินซ้ำซากจนเบื่อ นี่นี่ทำเป็นเบอร์เกอร์ปลาให้กินเลยนี่บี้บี้ขนมปังน่ะ อ่าแล้วก็มาใส่ไส้จะได้ไม่เบื่อไง โอ้โห หนูคนนี้นะอนาคตเชฟกระทะเหล็กแน่นอนดูครับแค่ให้อาหารปลานะยัง create ขนาดนี้โอ้โห เด็กไทยนี่สุดยอดจริงๆแม่สุดยอด น่ารักจริงๆ
เด็กไทยน่ารักกว่าเด็กไหนเอาเด็กไทยน่ารักกว่าเด็กไหน
ถูกอกถูกใจเด็กไทยเขามีดี
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
น้องก็เอาขนมปังมาบี้ๆแล้วก็ใส่หัวอาหารลงไปเหมือนไส้เบอร์เกอร์ค่ะแล้วก็ป้อนปลาไปคือน้องเป็นคนชอบทานเบอร์เกอร์อยู่แล้วก็เลยอยากให้ปลาได้กินเหมือนน้อง
ถือว่าเป็นลาภปากปลาเลยนะ ปกติได้กินแต่ขนมปัง วันนี้ได้กินเบอร์เกอร์เลยนะ
ขอขอบคุณคุณธนิสราอารีสารพีจังหวัดสมุทรสาครเรื่องทำเบอร์เกอร์ให้ปลากิน
พักอีกครั้งเดี๋ยวกลับมานั่งดูต่อครับ
รายการคดีเด็ดขอเชิญร่วมโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุดพร้อมเหตุผลมาที่ตู้ปนสองปนฟบึ้งทองหลางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สอง หรือทาง Facebook ติดตามกติกาการโหวตได้ที่ Facebook รายการคดีเด็ดช่อง เจ็ด เอช ดี พร้อมลุ้นรับของที่ระลึกในช่วงท้ายรายการ